สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถเก๋งรถนั่ง ราคาประหยัดสบายกระเป๋าครับ มาฝากมาตอนท่านผู้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่มองหารถเก๋งเกียร์ธรรมดาราคาถูกๆครับ เมื่อนี้ครับแอ๋วนุแฟนเพจมาแนะนำพามาชมเบิ่งก่อนเอาว่าแล้วบ่เสียเวลาตามเบิ่งครับผม นี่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  กอไก่จอจานหกห้าสามแปดแน่เป็นรถเก๋งอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากเลยครับ ตอนนี้เป็นเอ่อเพิ่นเอิ้นรถเก๋ง Proton นะครับ นี่ยี่ห้อนี้ก็ เป็นรถที่ว่าประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งครับ มาฝากมาตอนท่านผู้ชม เปิดฝากระโปรงจังซี่บ่แม่นหยังเด้ อยากให้เบิ่งสภาพเห็นกันจ้าๆว่าแล่นได้ขับได้ ราคาประหยัดราคาพิเศษครับ นี่จังตัวนี้ครับนี่ เครื่องยนต์ พันสามร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันมากครับ ตัวนี้เนาะเอานี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันรอบคันสะก่อนเดี๋ยวมาสติดตาร์ทเครื่องให้เบิ่งก่อนว่าน่าใช้ส่ำใดตัวนี้เป็นรุ่นเอ่อเล็กสุดนะครับ เบิ่งครับนี่ฟังเสียง บางๆครับบางๆรถคันนี้บอกเลยบ่เคยเฮ็ดสีมาก่อนนี่เบิ่งทางใต้ท้องเพิ่นครับในช่วงล้อเพิ่นแห้งๆนะครับซุ้มล้อครับล้อหน้าเป็นดิสนะครับ เบรกเป็นดิสเบรกตัวนี้น่าใช้นะครับอ่าอีกคันหนึ่งที่มาฝากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณารถเกียร์ธรรมดาครับคันนี้ บอกเลยว่าน่าใช้อีกคันหนึ่งบ่ทันได้ล้างขัดสีฉวีวรรณนี่เอาพาท่านผู้ชมเบิ่งรอบๆซะก่อน ฟังเสียงครับฟังเสียงเสียงบางๆทั้งคันครับนี่ ครับมีรอยขูดขีดนิดๆน้อยๆตามอายุการใช้งาน ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เป็นเบาะผ้านะครับมีขันมีตอนการทำความสะอาดจักหน่อยคอนโซลหน้าสวยครับพวงมาลัย power พวงมาลัย multifunction กระจกไฟฟ้าน่าใช้นะครับ นี่นะครับนี่เอาเบิ่งกันใกล้ๆชมกันจ่อๆก่อนนี่ครับนี่นี่นี่เอาเบรกมือเกียร์เกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกแอร์เย็นเพลงเพราะครับ เดี๋ยวจังคอยสตาร์ทให้ท่านผู้ชมเบิ่งอ่าตัวนี้นี่ นี่ครับเม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าเด้อ เม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมครับตัวนี้ บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆครับ <laughs> นี่เอาเบิ่งประตูครับแผงประตูบ่เคยแกะนะครับ แผงประตูไม่เคยแกะนะครับนี่ปิดประตูให้เบิ่งก่อน นี่เบาๆนะครับนี่ประตูบ่สุดบ่ย่อนนะครับ เป็นรถที่ใช้งานมาบ่ช้ำครับ นี่เบิ่งด้านหลัง <laughs> นี่โอ้สวยครับภายในสวยมากบ่บ่ขาด นี่สำหรับท่านผู้ชมที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เอาไปจ่ายกับข้าวกับน้ำไปขนเงินขนทองเข้าบ้าน นี่คันนี้ครับนี่ฝากไว้จักหน่อย เป็นรถสวยพร้อมใช้ สนใจครับนี่มาเลยครับโทรศัพท์เขามาหาเลยครับติดอ่าตัวนี้ครับนี่สามารถโทรเขามาสอบถามได้เลยครับเอกสารพร้อมโอนแล้วราคาบอกก่อน สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ <laughs> นี่โอ้ราคาหาที่ไหนได้ครับรถเก๋งแลนได้ร้อยกว่าราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทใส่งานยาวๆครับอีกโดนๆนะครับนี่นะครับนี่สำหรับ Proton เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งครับนี่ตัวนี้ครับนี่ คันหน้าใส่ครับเรียนไปใส่กับบ่ทรยศเพิ่นว่าบ่ดับกลางทางครับรถคันนี้สวยอีกคันหนึ่งสภาพเดิมรอบคันครับเบาะหนังว่าเบาะผ้ากำมะหยี่สติกเกอร์ยังคือเก่านี่นะครับนี่กระจกขึ้นลงโดยไฟฟ้าฝาท้ายยังคือเดิมนี่เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับล้ออะไรก็ครบ นี่นะครับสำหรับท่านที่สนใจ นะ เบิ่งก่อนครับแป๊บนึง เดี๋ยวติดเครื่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับนี่เบิ่งทางท้ายครับนี่ร่องท้ายยังคือเก่าคือเดิมนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คยังคือเก่าครับบอกเลยว่ารถคันนี้บ่เคยถูกชนหน้าชนหลังมาแล้วก็ชนข้างพร้อมฝาท้ายน็อตบ่เคยขยับแม้แต่ครั้งเดียวครับฝาท้ายนะครับน็อตปกติทุกอย่าง ปิดประตู เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับมีล้ออะไรบ่ โอ้โหล้ออะไรมีครบนะครับล้ออะไรก็มีครับสนิมไม่ได้กินนะครับบ่มีสนิมนี่รถราคา สามหมื่นเก้าพัน โอ้ เมียงเอาหอดต้นไม้ใส่น้ำบัดนี้ <laughs> เอาเป็นหยังครับนี่เอาสำหรับท่านผู้ชมผู้สนใจ เดี๋ยวครับติดเครื่องให้เบิ่ง อืม ปึ๊บ อืม ชึบ นี่ โอ้ ครั้งเดียวครับติดปึ้มเลย ใส่งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ กิโลครับ นี่คือรถใช้งานมาแล้วนี่ครับนี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับนี่เบรกมือขึ้นครับนี่ถุงลมนิรภัยโอ้พวกนี้ครับ พวงมาลัยปรับระดับได้นะครับ นี่ครับปรับสูงปรับต่ำได้นะครับพวงมาลัยปรับระดับได้ นะครับนี่ เอา แอร์เย็นบ่เปิดให้เบิ่งก่อน โอ้แอร์เย็นนี่ต่างหากครับ แอร์เย็นครับแอร์เย็นนี่ฟังก์ชันครบๆนะครับ นี่ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทหาที่ไหนได้ช่องแอ๋วนุแฟนเพจครับนี่ครับนี่รถเก๋งสวยๆสภาพงามๆเดี๋ยวเบิ่ง ตัวนี้ครับบัดนี้มาเบิ่งเครื่องสักก่อน พามาเบิ่งเครื่องครับผมบัดนี้ นี่ ฟังเสียงเครื่องสักก่อนครับ อืม นั่น เสียงเครื่องยนต์นะครับนี่ ตัดสินใจได้ครับสำหรับท่านผู้ชมผู้ที่สนใจ รถเก๋งเอาไปใส่งานปกติครับนี่ เดี๋ยวเปิดหม้อน้ำให้เบิ่งครับ นี่เบิ่งน้ำเบิ่งครับ โอ้น้ำวนดีครับนี่น้ำวนดีมาก อืม นี่นะครับสำหรับท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งได้ครับ เบิ่งตัวนี้ครับอันนี้นี่นะครับ ไม่ควันนะครับนี่บอกควันเด้อบอกไว้ก่อน เครื่องยนต์นิ่งมากเลยครับนี่สำหรับ Proton รถเก๋งคันนี้ ครับสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับได้รถปีสูงๆเอาไปใส่งาน ราคาถูกเอกสารพร้อมโอนภาษีพร้อมโอนตัวนี้นะครับภาษีฮอดฮอดเท่าไหร่ก็อาจารย์ภาษีขาดบ่ครับนี่ อ่าภาษีหกเจ็ดนะครับ ภาษีวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนหกเจ็ด <laughs> เพิ่งขาดนะครับเด้อต่อเอาอันนี้ให้ให้ให้ลูกค้าต่อเองนะครับราคานี้ขายกันตามสภาพนะครับท่านลูกค้าผู้สนใจต้องหนึ่งละซื้อต้องโอนเองแล้วก็สองต่อภาษีเองนะครับราคานี้ขายกันตามสภาพเลย สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่เอาไว้แล้วสนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ นี่นะครับนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ